สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผู้นำการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวัลย์สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ กับความสุขง่ายๆของคนไทย วันนี้เรามาเที่ยวต่างจังหวัดอีกแล้วค่ะ คราวนี้มาเที่ยวจริงๆค่ะ เพราะว่าที่นี่มีงานสำคัญประจำปี งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ วันที่พวกเราไปร่วมงานก็เป็นวันสุดท้ายพอดีเลยนะคะ รูปแบบงานตอนนี้แตกต่างไปค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยค่ะจะต้องมีเฉลิมฉลอง มีขบวนเทิดพระเกียรติ มีการออกร้าน และการแสดงแสงเสียง ผู้คนแต่งชุดไทยกันทั้งเมือง คึกคักสบายปลิวสวยเลยล่ะค่ะ แต่สำหรับปีนี้โควิดบุกค่ะงานแผ่นดินก็เลยใช้ทุกมาตรการป้องกัน แต่ก็ไม่ใช่หมดอรรถรสไปซะเลยนะคะ เพราะว่าความงดงามที่ผ่านมาก็ยังมีให้สัมผัสได้อยู่ค่ะ
ที่แรกสำหรับคนที่จะมาเที่ยวงานวังนารายณ์ที่ลพบุรีควรจะต้องมานะคะ ก็คืออ่ะหนึ่งคุณจะต้องมาในตอนกลางวันมาถึงเนี่ยถ้ามาเส้นพหลโยธินนะคะก่อนจะเข้าตัวเมืองลพบุรี คุณจะเจอวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ แล้วก็จะได้เจอพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชประดิษฐานอยู่ที่นี่เพื่อให้ผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านลพบุรีหรือว่านักท่องเที่ยวหรือคนที่เคารพศรัทธามาสักการะพระองค์นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะก็เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่นี่นะคะก็เลยตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามค่ะ บรรยากาศเนี่ยน่าจะนะคะพยายามจำลองให้คล้ายๆกับอุทยานในพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
และเข้าในเมืองเราก็จะผ่านวงเวียนสระแก้ว ที่นี่มีสิงห์นั่งอ้าปากด้วยนะคะ มีคำถามชวนสนุกว่าเอ๊ะทำไมสิงห์ต้องอ้าปากด้วยอ่ะ <laughs> อยากรู้ไปถามคนลพบุรีเลยค่ะ สำหรับที่วงเวียนสระแก้วนี้นะคะ แต่เดิมเนี่ยบนยอดจะมีนาฬิกาตั้งอยู่ ภายหลังก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไป รอบๆวงเวียนสระแก้วก็เป็นชุมชนกระจายตัวอยู่ แล้วก็มีความเจริญมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และเราไปต่อกันที่ศาลพระการค่ะ อีกจุดหนึ่งที่โอ๊ตบอกว่าที่นี่เป็นวงเวียน จุดนี้ผู้คนที่ศรัทธาพ่อพระการจะมาสักการะท่านค่ะ ก็ต้องฝ่าดงลิงกันเล็กน้อย ระวังข้าวของให้ดีนะคะ แนะนำว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าค่ะ เรื่องของลิงนี่จริงๆมีหลายตำนานนะ หน้าตาน่ารักอย่างนี้แต่ว่าแสบไม่แพ้ใครเลย ไม่รู้ว่าเป็นทิงเจอไอโอดีนมาเกิดหรือเปล่า <laughs> ไว้ว่างๆเดี๋ยวจะพามาเที่ยวชมพวกเขานะคะ แล้วก็เล่าเรื่องของลิงให้ฟังกันในครั้งอื่นค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวเข้างานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกันดีกว่าค่ะ วันนี้โอ๊ตมีนัดกับพี่สาวพี่ชายแล้วก็มีคุณลุงแวบๆมาด้วยนะคะ แหมมาเที่ยวงานทั้งทีเจ้าบ้านไม่ยอมให้เราแต่งตัวธรรมดาธรรมดาหรอกค่ะ จับแต่งชุดไทยสวยเลยค่ะ อภินันทนาการจากพี่สาวนะคะทั้งชุดเลย ชุดแบบนี้สำหรับคนกรุงเทพจะมองว่าโอ้นานๆคงจะมีโอกาสได้แต่งทีเนาะจำได้แม่นๆเลยก็คืองานแต่งงานไง ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ว่าเป็นเจ้าสาวกันทุกวันนี่นาสำหรับคนลพบุรีนะคะ ชุดไทยเนี่ยเขาแต่งกันเป็นธรรมดาแต่งทุกปีแล้วก็ถือเป็นความพิเศษหนึ่งที่พวกเขาภาคภูมิใจค่ะสำหรับเย็นวันนี้นะคะ โอ๊ตจะเข้าไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ วัดนี้อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟลพบุรีเลยค่ะ ความเป็นมาของวัดแห่งนี้นะคะ อาจจะมีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีเลยล่ะค่ะ สำหรับสิ่งหนึ่งที่การจัดงานในปีนี้แตกต่างนอกจากบรรยากาศ New Normal แล้วยังมีการปรับเป็นการตกแต่งประดับประดาไฟสวยๆทั่วทั้งงานเลยค่ะ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุมีการประดับไฟประกอบดนตรีค่ะ จัดโดยเทศบาลเมืองเขาสามยอด ท่านนายกสายใจเลิศวิริยะประภา นามสกุลเดียวกับโอ๊ตเลยนะคะ ว่านี่เป็นพี่สาวค่ะ มากับพี่ชายของโอ๊ตนะคะ อาจารย์วรพันธ์เลิศวิริยะประภา ร้านเสริมสวยเกตไพบูลย์ค่ะ
ปีนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีนโยบายจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อ๋อ อะฮะ
เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่เราคนไทยแล้วก็ชาวต่างต่างชาติได้รับผลกระทบจากโควิด
อะฮะ
ก็เลยจัดงานในรูปแบบของวิถีใหม่ในส่วนของรูปแบบก็ได้มีการประดับตกแต่งไฟแสงสี
อ๋อ ค่ะ
ให้ โบราณสถานเนี่ยมีมิติสวยสดงดงามในยามค่ำคืน
อ๋อ อ๋อ
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่ทุกหน่วยงานและพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พืระองค์ท่านเนี่ยค่ะได้สร้างเมืองลพบุรีให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบัน
อะฮะ อ๋อ อ๋อ อ ม อา คือในความรู้สึกของคนลพบุรี ก็คือเราก็จะแบบพอถึงเวลานี้เราก็จะแบบคึกคัก เราจะเตรียมเสื้อผ้า เราจะแบบจองร้านแต่งหน้าทำผม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเป็นอย่างงั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าต้องนุ่งโจง
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำ นุ่งโจง
ใช่ค่ะนี่คือเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีเราค่ะก็ต้องแต่งเพื่อที่ว่าเราจะได้
อ๋อ
อนุรักษ์นะคะแล้วก็สืบสานแล้วเราก็มาต่อยอดกันด้วยให้ให้เด็กเยาวชนได้เห็นว่าการแต่งกายในยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นเนี่ยเขามีการแต่งกายกันแบบนี้แบบนี้ซึ่งก็แต่งได้หลายรูปแบบ
อ๋อ อ๋อ
คือเราอยู่ลพบุรีมาตั้งแต่เด็กจนโตไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยเด็กๆมาแล้วเนี่ยและช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคนลพบุรีจะรู้เลยว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องแสดงความจงรักภักดีนะครับโดยการแต่งชุดไทยโดยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเป็นนุ่งโจงอย่างเงี้ยครับ
อา อา
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นแบบประยุกต์นิดนึงใช่ครับ
ประยุกต์ประยุกต์แต่ก็สวย
ใช่แล้วก็แบบผมสบายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ฝ่าย
ค่ะ
อืม
ผู้ชายก็เอ่อก็เป็นเสื้อคอตั้งทุกคนจะแบบทุกปีนี้จะจัดเต็มกันมาก
คึกคัก
แล้วแต่ปีนี้เป็นเทรนด์นี้
ๆ ดูแล้วอะ ก็คือเขาก็สนุกเนาะแล้วเขาก็แบบ happy ที่จะแบบ
ใช่
เฮ้ย ทำโน่นทำนี่ จริง ๆแล้วมันเป็นเหมือน
และ
เป็น เป็นเหมือนเมืองเฉพาะนะ เพราะว่าเวลาที่เข้ามาก็จะมีบรรยากาศให้เช่าชุด หรืออะไรเงี้ย เต็มไปหมดเลยอะ
จริงๆก็คุยกันแบบสบายๆ สนุกๆ ฟังแล้วก็สนุกใช่ไหมคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยนะคะ ต้องมาลองค่ะ ปีหน้าเจอกันที่นี่ที่ลพบุรี ความจริงแล้วการแต่งชุดไทยสำหรับคนลพบุรีมีความหมายหลายอย่างนะคะ ประเมินจากที่เห็นก็คือพวกเรามีความสุขที่ได้ทำบางสิ่งเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงบุคคลซึ่งเป็นที่เคารพรักยิ่งค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการแสดงความเป็นเอกลักษณ์ความสามัคคี และความเป็นต้นตำรับการแต่งไทยทั้งเมือง อย่างที่เมื่อก่อนเนี่ย สักประมาณ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ คนไทยประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหยิบชุดไทยมาใส่แล้วก็เดินกันง่ายๆเหมือนที่เราเห็นกันนี่ที่ลพบุรีนะคะ แต่ว่างานแผ่นดินเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนลพบุรีก็เลยทั้งภาคภูมิใจด้วย แล้วก็สนุกด้วยที่ได้ทำเรื่องนี้ค่ะ เสียดายนะคะที่ปีนี้นักท่องเที่ยวไม่มีโอกาสได้เห็น เรื่องหนึ่งก็คือการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการที่ผู้แสดงทุกคนเป็นคนลพบุรีค่ะ เชื่อไหม แหม ยั่วๆไว้ก่อน จะได้อยากมาชมในปีหน้าไงคะ
การแสดงของเขาสามยอดทำอ่ะคนที่แสดงอ่ะคือคนเขาสามยอดทั้งหมดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้จ้างใครค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนราชการ พ่อค้าคหบดีค่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะทำไมเราถึงต้องทำเองทำไมทำไมเราแบบไม่จ้างเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรคะ
ในเรื่องของการแสดงเนี่ยเราก็ได้มีการ ปรึกษาหารือกัน
อ๋อ
ในคณะทำงาน และในส่วนของเทศบาลเราก็ทำงานร่วมกับชุมชน
อ๋อ
แล้วก็บูรณาการกับหน่วยทหารต่างๆด้วยนะคะ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเราสามารถที่จะแสดงกันเอง แล้วเขาก็ไม่ได้คิดค่าค่าแรงกันเลย
อ๋อคือคนของเราก็เล่นได้แสดงได้
ค่ะ ใช่ค่ะมากันด้วยใจก็อยากมาถวายงานท่านด้วย
อ๋อสำหรับคนลพบุรีอะค่ะเจ๊ในช่วงเวลาเนี้ยถือเป็นช่วงเวลาที่เราเรามีความสุขไหมที่เราแบบเฮ้ยหนึ่งเราได้มาแต่งตัวสองเราได้แบบไปสักการะท่านด้วยใช่ไหมคะเป็นวันสำคัญของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรามีความรู้สึกเราภาคภูมิใจที่เราอยู่ได้อยู่เมืองละโว อยู่เมืองลพบุรีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ปีนึงเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็รอวันนี้
อ่า
รอวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ อยากให้มาถึงเร็วๆ
อ่า
ก็จะได้ถวายงานท่าน
อ่าแล้วปีหน้า
ค่ะ
ถ้าโอกาสที่โควิดมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะกลับมาแสดงแต่รูปแบบอีกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะได้จัดกันเต็มรูปแบบค่ะ
บางทีเราก็ยุ่งกับเรื่องตรงหน้าจนลืมบางอย่างไปนะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลที่โอ๊ตไปงานนี้ในวันสุดท้าย แต่ว่าดีใจค่ะ ที่อย่างน้อยได้ทำหน้าที่คนลพบุรี บอกต่องานสำคัญให้ผู้คนได้รับรู้ ได้เห็นงานวังในรูปแบบสบายๆ กับจุดจัดงานแห่งใหม่ที่แปลกตากว่าทุกครั้ง ได้กลับมาเจอครอบครัว จริงๆมีคุณลุงด้วยนะคะ ท่านก็แต่งตัวไม่แพ้ใครเหมือนกัน อืมคนลพบุรีเขาตั้งใจทำงานนี้จริงๆนะคะเห็นแล้วถ้าอยากมารอปีหน้าเลยค่ะ ตัดชุดไทยเตรียมไว้ก่อนปีนี้นะคะ กุมภาพันธ์ปีหน้านัดเจอกันค่ะ กับงานวังนารายณ์จังหวัดลพบุรี สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
คุณอาจไม่รู้ในทุกวันเราอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เราจึงต้องคิดค้นพลาสติกและเคมีภัณฑ์ให้ดีจากข้างใน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจที่มากกว่า ยิ่งใกล้คุณ ยิ่งต้องดี จี ซี Chemistry for Better Living.
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้ติดตามความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพสู่แนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัย ลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สสส กับภาคีเครือข่ายช่วยกันเสริมจนเกิดผลสัมฤทธิ์ค่ะจากความร่วมมือของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส กับภาคีเครือข่ายที่ช่วยสนับสนุนแกนนำขับเคลื่อนด้านสุขภาพนำไปสู่แนวทางป้องกันและแก้ไขร่วมกันสร้างพื้นที่สุขภาวะยั่งยืนแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันลดพฤติกรรมเสี่ยงการตั้งท้องในวัยรุ่นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะมีการติดตามผลการทำงานด้านสุขภาพกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุรวมถึงคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ด้วยค่ะโดยรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนายพลพีสุวรรณชวีพร้อมกับคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ลงพื้นที่ที่โรงเรียนหินดาดวิทยาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อย่างวันนี้มาโคราชที่แรกก็มาแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เครือข่ายของสสสในโคราชนั้นได้ทำเนี่ยมีหลายกิจกรรมมาก ว่าหน้าที่ของสสสหรือบริบทของสสสคืออะไรก็คือการสนับสนุนให้ความรู้เสริมสร้างภูมิอะไรต่างๆนะครับเราก็ยังพยายามจะผลักดันแล้วก็ดึงท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามาร่วมในการทำกิจกรรมให้กับสังคมมากขึ้น คือผู้สูงอายุเนี่ยการที่เขาได้มีอะไรทำต่อเนื่องไปอีกดีดีกว่าอยู่บ้านแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่มีค่าหรือแต่พอเขาได้มีกิจกรรมที่ทำและบางกิจกรรมเนี่ยเป็นเป็นกิจกรรมที่สามารถหารายได้ได้ด้วย ก็ทำให้ชุมชนนั้นแข็งแรงมากขึ้น และเขาก็สามารถดูแลตัวเองได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ แล้วก็คาดว่าปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก จะเข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุระดับสุดยอด การจะเตรียมพร้อมรองรับลดช่องว่างระหว่างวัย ก็จะช่วยให้ผู้สูงวัยตามทันโลก สำหรับจังหวัดนครราชสีมาก็ให้ความสำคัญแล้วก็เดินหน้าการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เห็นผลชัดเจนในการทำงานประเด็นตำบลสุขภาวะที่สสส.สนับสนุนอยู่ค่ะ
สสเองสนับสนุนโรงเรียนผู้สูงอายุหลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุซึ่งท้องถิ่นต่างๆทำอยู่นะครับเราไปพัฒนาให้เป็นหลักสูตรมาตรฐานว่าสิ่งที่ต้องรู้ควรรู้และอยากรู้เนี่ยเป็นยังไงบ้างผู้สูงอายุจะไม่เป็นภาระ นะครับแต่จะเป็นพลังต่อเนื่องที่ยาวแล้วก็ทั้งทั้งร่างกายทั้งสังคมนะครับ
งานสสสค่ะ พอดีอบตก็มี ส่งเสริมอาชีพทำข้าวโป่งสูงอายุก็มาร่วมมานั่งร่วมกันทำ ผู้สูงอายุเขาเขาก็มีเงินทุกเดือนมีเงินแบ่งปัน คือปันผลกันมีเงินใช้เนาะแต่ก่อนเนาะก็อยู่บ้านแบบอยู่บ้านเฉยๆเหงา ไม่มีงานทำพอเขามารวมกลุ่ม พอมารวมกลุ่มเขาได้พูดคุยกันปรึกษาหารือกัน มองดูแล้วผู้สูงอายุคือมีความสุขไม่ได้เหงาค่ะไม่ได้แบบไม่ได้ซึมเศร้ามีเพื่อน มีเพื่อนร่วมงานได้ปรึกษาหารือกันค่ะ
แล้วก็มีรายได้เยอะ
มีมีแล้วก็อยากให้ งานสสสของเรานี่นะเข้ามามี แบบว่ามีส่วนร่วมกับ ผู้สูงอายุ เด็กผู้พิการ อยาก ให้ให้ร่วมงานกับ ให้คนในชุมชนเราน่ะให้มีความสุข
นอกจากพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแล้วการเสริมภูมิคุ้มกันลดพฤติกรรมเสี่ยงการท้องในวัยรุ่นของที่จังหวัดนครราชสีมาก็ยังเป็นจังหวัดต้นแบบที่เป็นโมเดลขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ การลงพื้นที่ที่โรงเรียนสาหร่ายวิทยาคมตำบลโนนตูมอำเภอชุมพวงทำให้เห็นพลังของเยาวชนค่ะแกนนำเด็กและเยาวชนในพื้นที่มากกว่า สามร้อย คนมาทำกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่สร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมหลายรูปแบบเลยค่ะ
สร้างศักยภาพในเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมพื้นฐานของชีวิตถึงการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กการพูดถึงนมแม่การพูดถึง การเรียนทักษะนะครับอย่างเช่นการเล่นเปลี่ยนโรคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยลงมาในพื้นที่ตั้งแต่เป็นพื้นที่ต้นแบบนะครับเพื่อขยายผลต่อไปนะฮะรวมทั้งอย่างเรื่องการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นด้วยแล้วเราก็สนับสนุนในเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสำคัญสำคัญที่จริงก็มีหลายเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นที่วันนี้เอามาแสดงเป็นพิเศษคือเรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนำร่องใน ยี่สิบ จังหวัด โคราชเป็นหนึ่งในนั้นการเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาในวัยรุ่นนะฮะการป้องกัน เพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยนะครับไล่ไปจนถึงกระทั่งว่าเมื่อเกิดปัญหา ตั้งครรภ์ขึ้นเนี่ยก็ดูแลเยียวยาแล้วก็ทำให้ทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ในสังคมต่อไปได้ครับ
ผลจากการทำงานก็ทำให้นครราชสีมา กลายเป็นเมืองแห่งสุขภาวะที่มีเครือข่ายสุขภาพมากกว่า สามร้อยห้าสิบ องค์กร เกิดนวัตกรรมการแก้ปัญหาชุมชนครอบคลุมประเด็นต่างๆ อย่างเช่น ระบบการดูแลเด็กปฐมวัย การจัดการภัยพิบัติ การควบคุมยาสูบ แอลกอฮอล์ สารเสพติด การพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้สูงอายุ รวมถึงตอบสนองต่อสถานการณ์วิกฤตโควิดได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ยังเป็นจังหวัดต้นแบบที่ร่วมกันทำงานเรื่องเพศในทุกส่วน ทั้งตำบลอำเภอ ทำงานจนเห็นผลและลดจำนวนคุณแม่วัยใสได้สำเร็จค่ะ เป็นความร่วมมือกันค่ะที่จะทำให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยมีสุขภาวะที่ดี และกลายเป็นโมเดลขยายผลยังพื้นที่อื่นๆของประเทศต่อไปได้ด้วย และสำหรับแนวทางที่ทำให้คนทำงานมีความสุขในช่วงโควิด กับแนวคิด Happy Workplace สสส ตอนนี้ได้ดำเนินงานในหลายองค์กรแล้วนะคะ ผู้ประกอบการก็เริ่มนำไปใช้ในการบริหารธุรกิจค่ะ ล่าสุดขยายไปสู่ภาคอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ Happy Workplace หรือองค์กรสุขภาวะของสสส ถูกนำมาใช้ในการบริหารธุรกิจช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มากขึ้น มุ่งสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในที่ทำงานค่ะ เป้าหมายหลักก็คือคนวัยทำงานที่จะช่วยสร้างความสมดุลให้กับชีวิตการทำงานแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะ ล่าสุดสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับสมาคมเฟอร์นิเจอร์ไทยนำโมเดล Happy Workplace ไปใช้กับธุรกิจอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ทั้ง ห้าสิบ องค์กร ภายใต้โครงการพัฒนาสร้างเสริมเติมสุข สู่การเป็นองค์กรสุขภาวะอย่างยั่งยืนซึ่งผลการดำเนินงานในภาพรวมแต่ละองค์กรก็มีความสุขเพิ่มขึ้นทุกมิติเลยค่ะ มีการมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณให้แก่องค์กรต้นแบบกับองค์กรที่เข้าร่วมโครงการ ในงานสุขสร้างได้ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า บริษัท Global Plus จำกัดได้ Happy Workplace ไปใช้ในการบริหารธุรกิจค่ะ กับแนวคิด Happy Money เพิ่มรายได้ให้กับพนักงาน ปลูกฝังการออมเงินและการปลดล็อกหนี้สินปลูกผักเพื่อรับประทานและจำหน่ายค่ะ รวมถึง Happy Body มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและจิตใจ
เราเป็น โรงงานผลิตนะครับพนักงานก็ทำงานกันตลอดนะครับก็อาจจะเกิดภาวะความเครียดนะครับแล้วหรือว่า ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับอันดับแรกเลยจะเป็น Happy Money นะครับเพราะว่าพนักงานเราจะมีปัญหาหนี้สินนะครับก็เลย หาทางนะครับปลดภาระหนี้นอกระบบ อีกทางหนึ่งก็คือหารายได้เสริมให้เขา นะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะฮะก็ภายในหนึ่งปีนะฮะต่อไปก็จะเป็นเรื่อง การ Happy Body นะครับเรื่องการ ให้พนักงานได้มีการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับเป็นช่วงก่อนเข้างานแล้วก็มีเรื่องการปลูกผัก นะครับเพื่อจะได้มี ผ่อนคลายด้วยแล้วก็มีอาหารกินตอนนี้เราก็ ไปเน้นเรื่องการออม นะครับเพราะว่านี่หนี้สินเราคิดว่าเออเขาเขา มาปลดล็อกแล้วนะครับแล้วก็เน้นกันมีรายได้
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสส ก็เน้นผลักดันแนวคิด Happy Workplace ผ่านทางสมาคมเฟอร์นิเจอร์ไทยค่ะ ที่จะเป็นแรงสนับสนุนขยายองค์กรสุขภาวะให้กว้างขึ้น ด้วยการใช้แนวคิด Happy Eight พัฒนา ห้าสิบ องค์กรให้กลายเป็นองค์กรสุขภาวะต้นแบบแล้ว สามสิบ องค์กรค่ะ แล้วก็เกิดองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำแก่องค์กรอื่นๆเพิ่มขึ้นอีก สิบ องค์กรด้วยนะคะ
เราคิดว่าอยากจะมีกิจกรรมนะครับในช่วงที่มันมีโควิดมีอะไรเนี่ยให้แต่ละโรงงานที่มีผลประกอบการยังมีปัญหาอยู่และสมาชิกก็รู้สึกไม่หวั่นไหวนะครับรู้สึกไม่มั่นคงกับตัวงานที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เอากิจกรรมของ Happy Workplace เนี่ยเข้ามาช่วยให้องค์กรนั้นแข็งแรงขึ้นนะครับมีทัศนคติที่ดีขึ้น แต่ละบริษัทจะเลือกใช้ทั้งเรื่องเงินหรือเรื่องสุขภาพผสมประสานกันมันไม่ใช่เป็นบะหมี่สำเร็จรูปนะที่จะใช้สูตรเดียวกันทุกบริษัทบางบริษัทก็อาจจะไม่ไม่พร้อมเรื่องเงินก็ใช้เรื่องสุขภาพเป็นตัวตั้งนะครับบางบริษัทสามารถจะ contribute ให้พนักงานใช้เวลาของตัวเองไปทำนู่นทำนี่ได้ก็ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้หลายแบบเท่านั้นเอง ถ้าองค์กรที่มีความสุขคนทำงานก็มีความสุขนะครับเขาสามารถจะปลอดปลอดเอ่อปลอดใจในเรื่องของหนี้ปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพเขาก็จะรู้สึกดีกับการทำงาน
ขณะนี้ สสส เร่งรวบรวมความรู้จากกระบวนการพัฒนาสุขภาวะในองค์กร เพื่อผลิตเป็นชุดความรู้ที่นำไปใช้ต่อยอดขยายผลในองค์กรสาธารณะ และเอกชนทั่วประเทศ ให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
เรามีแนวทางของของ Happy Workplace เนี่ยหรือใช้แนวทางโดยที่ใช้ความสุข แปด ประการเนี่ยหรือเขาเรียก Happy แปดเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นเป็นแกนนำนะครับเป็นแนวทางในการออกแบบ ส่วนการออกแบบจริงๆ แล้วเป็นการออกแบบร่วม เรามองสุขภาวะในเชิงของ กายนะครับใจนะครับสังคมและสติปัญญา เราถือว่าคนเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันพันธกิจขององค์กรนะเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นมา อาจจะเป็นรายได้ อาจจะเป็น ความร่วมมือ หรืออาจจะเป็นพลังใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นนวัตกรรมก็ได้นั้นเนี่ยองค์กรเราเราอยากขยายมากขึ้น แล้วก็เราพยายามจะขยายเป็นองค์กรที่ มีประเด็นปัญหาเรื่องสุขภาวะชัดเจน มีพละกำลังในการช่วยผลักดันนโยบายเรื่องเกี่ยวกับสุขภาวะเป็นหลัก เพราะเราบอกว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ เราน่าจะสร้างเป็นแนวเป็นแนวร่วมทางยุทธศาสตร์ได้ดี แล้วก็ช่วยผลักดันสิ่งดีๆออกไปให้ได้ให้ได้กว้างขวางและไวขึ้นครับ
Happy Workplace เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยวางแผนให้องค์กรดูแลพนักงาน ดูแลบุคลากร ให้มีสุขภาพที่ดีและมีความสุขในการทำงาน ถือเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจให้มีประสิทธิภาพและรอดพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้อย่างมั่นคง หมดเวลาแล้วนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียง เจอกันใหม่นะคะ วันศุกร์หน้า บ่ายสามโมงครึ่งทางช่องห้า กดหมายเลขห้า วันนี้สวัสดีค่ะ